สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกว่า การดูแล เขาอยากดูแลคุณให้คุณดูแลเขา เป็นครอบครัวที่อบอุ่น การดูแลห่วงใย เอาใจใส่ ของขวัญ คุณคือของขวัญ ที่เหมือนเป็นของขวัญที่ที่ดีสำหรับเขา ได้รับของขวัญ เป็นของขวัญ งานงอก เขาต้องทำงานเพิ่ม ต้องมี เหมือนเขาจะบอกว่าเขาต้อง ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพิ่มขึ้น ในการดูแลชีวิต การห่วงใยคุณ ต้องมีมานะพยายามทำงานหาเงินนะคะ เพื่อความก้าวหน้า พัฒนาต่อไปข้างหน้าชีวิต มีเป้าหมาย หลักฐาน กลั่นแกล้ง เขาอยากบอกว่า หลักฐานการกลั่นแกล้ง ไม่ดังที่คิดที่ต้องการ ทำร้ายเหมือน เขาไม่ได้ทำร้ายคุณ เขาไม่ได้แกล้งคุณ เขาไม่มีปัญหามาให้คุณเหมือนเขามีหลักฐานนะคะ เขาจะมีมีหลักฐาน ในการกระทำ ทำร้ายคุณ ใบต่อมา ความเครียด เขาบอกว่าเขาเครียด คิดมาก ฉุนเฉียว คิดมากฉุนเฉียว โชคลาภ แต่เขามีคุณเขามีความสุข เขา เครียด เครียดที่ต้องคิดอยากดูแลอยากใกล้ชิดอยากมีคุณอารมณ์ฉุนเฉียว แต่มีคุณเขาเหมือนเป็นถูกรางวัลมีโชคลาภรางวัลที่หนึ่งมีค่าคุณเป็นของขวัญอันมีค่าของเขา ดวงชะตา มือที่สาม เหมือนมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำกลั่นแกล้งให้ระหว่างคุณกับเขาเข้าใจผิด เหมือนเนี่ยค่ะไม่เข้าใจกันไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการกลั่นแกล้งเพราะว่าเขามีเขาเหมือนจะบอกว่าเนี่ยเขามีหลักฐานที่ที่มีกลั่นแกล้งการทำร้าย คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ในชีวิตคุณกับเขานะคะ เขาอยากบอกคุณ เขามีอะไรอยากบอกคุณเขาอยากบอกคุณนะคะ เขาต้องการเป็นครอบครัวอบอุ่นดูแลห่วงใยคุณ ที่ที่เกิดขึ้นปัญหาถูกถูกกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้ายถูกทำร้ายด้วยบุคคลอื่น เขามีคุณเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่ดีแล้ว เขาเครียดเขาเสียใจที่เกิดขึ้น และเขาอยากบอกอะไรคุณอีกค่ะ ถ้าฉันติดตามคุณ ฉันอาจสูญเสียทุกสิ่ง อันนี้เขาบอกว่า ฉัน จะแสดงให้คุณเห็น เหมือนเขาบอกว่าเขา ฉันรู้จักคุณจากที่ใดที่หนึ่ง เหมือนเขาเคยรู้จักคุณ จากที่ใดที่หนึ่งมาก่อน ฉันหมายถึงสิ่งที่ฉันพูด เขาหมายถึงสิ่งที่เขาพูดเนี่ยค่ะ เขาพูด เขาตอกย้ำ ตอกย้ำว่าเขาเนี่ยค่ะ เขาพูด เขา มันรู้จักคุณจากที่ใดที่หนึ่งมาก่อน ฉันต้องการ ต้องการมากกว่านี้ ต้องการคุณอยากอยู่ใกล้ชิดคุณรักคุณมากกว่านี้ เขาบอกว่าฉันหมกมุ่นอยู่กับร่างกายของคุณ เขาคิดถึงแต่คุณหมกมุ่นอยู่แต่กับคุณนะคะ แล้ว แล้วใบ ใบแรกคู่กันกับเขาก็บอกว่า เขา ติดตามคุณ เขาติดตามคุณ เขาอาจสูญเสียทุกสิ่ง แต่เขาก็รักคุณ ก็มีคุณ ฉันหมกมุ่นอยู่กับร่างกายของคุณ เขาหมกมุ่นอยู่แต่กับคุณนะคะ ติดตามคุณมากกว่านี้ เขาจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณหมด เขาจะไม่มีอะไรเหลือ เขารักคุณมาก ฉันอยาก ฉัน นอนคิดถึงอนาคตของเรา เขา เขาวางแผนอนาคตที่จะมีคุณ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น บางครั้งฉันก็สงสัยว่าคุณสนใจฉันไหม เขารักคุณ แต่เขาสงสัยว่าคุณสนใจเขาไหม รักเขาไหม อย่างแน่นอน เขาหมายถึงสิ่งที่เขาพูด อันนี้อย่างแน่นอน ที่เขาพูดมาเป็นเรื่องจริง เป็นห่วงมาก เขาเป็นห่วงมาก เป็นห่วงคุณมาก ฉันสูญเสียตัวเองไปชั่วขณะหนึ่ง คุณและฉัน ยังเด็กเกินไป ฉันกำลังจะเป็นคนที่ดีขึ้น เขาจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะเขาสูญเสีย ความเป็นตัวเองไปชั่วขณะหนึ่ง เพราะ เพราะเหมือนว่าเขายังเด็ก หรือยังรู้เท่าไม่ถึงการ ยังทำอะไรเป็นเด็กนะคะ เขาจะเป็นคนใหม่ เป็นคนที่ดีขึ้น ฉันรักคุณ เขาบอกรักคุณนะคะ เขารักคุณ เขาจะทำตัวดีขึ้น เขารักคุณ ฉันเริ่มเข้าใจความสัมพันธ์ของเรา เขาเข้าใจตัวเขานะคะ ว่าเขารักคุณ เราต้องปล่อยมือจากกัน ฉันสงสัยว่าคุณมีความสุขไหมถ้าไม่มีฉัน อืม เขาบอกว่าค่ะ ถ้าปล่อยมือจากกันแล้วคุณมีความสุขไหมถ้าไม่มีเขา ถ้าได้จากกัน ไปจากกัน ปล่อยมือกันไป คุณจะมีความสุขไหมถ้าไม่มีเขา ถ้าได้จากกันไป ฉันหวังว่าฉันจะสามารถเก็บ สามารถกลับ คำพูดของฉัน ฉันหวังว่าคุณจะยกโทษให้ฉันในวันหนึ่ง ที่เขาทำผิดไปที่เขาพูดไม่ดีไปนะคะ ยกโทษให้เขาด้วย ฉันไม่โต้ตอบเมื่อมีคนพูดถึงคุณ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรเขาไม่เขาไม่สนใจนะคะ ว่าคนอื่นจะพูดอะไรเรื่องของคุณ ดีร้ายเขาไม่สนใจ